ครับวิดีโอนี้ก็เป็นการทดสอบชุดนอนนานะครับ ที่จะส่งมอบให้ลูกค้าครับ เป็นชุดที่ลูกค้าสั่งประกอบอีกชุดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นตู้ควบคุมอินเวอร์เตอร์นะครับ แล้วก็เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตที่เราประกอบ แบตร้อยแอมป์ฮาวยี่สิบสี่โวลต์ครับ ชุดนี้ก็ลูกค้าสามารถยกไปก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตอนนี้เรากำลังทดสอบครับ แผงวางไว้ข้างนอกต่อสายเข้ามา ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรนะครับ ยกไปก็คือต่อสายเข้าใช้งานได้เลย ภายในตู้ก็เป็นอินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์นะครับ แล้วก็ charger สามสิบ แอมป์ แล้วก็ Solid State ต่ำตัด ก็เบรกเบเกอร์ ดี ซี เบเกอร์ เอ ซี แล้วก็โมดูลควบคุมพัดลม สายจากแผงเราก็ทำ เอ็ม ซี โฟร์ ไว้นะครับ ก็คือไปถึงก็เสียบเข้าได้เลย แล้วก็ แบตเตอรี่ก็จะเป็น connector กระแสสูงต่อไว้ให้ครับ แบตก็มี บี เอ็ม เอส แล้วก็ตัว Active Balance นะครับ Active Balance ห้า แอมป์ แล้วก็ บี เอ็ม เอส สี่สิบห้า แอมป์ ชุดนี้ใช้กับแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ หนึ่งถึงสอง แผงได้ครับ หน้าตู้ก็จะมีมิเตอร์บอก ปริมาณแบตเตอรี่แล้วก็บอกโวลต์นะครับว่าเหลือกี่เปอร์เซ็นต์